องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสามารถที่จะดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่ของส่วนราชการอื่นได้หรือไม่นะครับ เช่น ไปก่อสร้างถนนในพื้นที่ของทหาร ในมหาวิทยาลัยหรือในโรงเรียนเป็นต้นเนี่ยนะครับ สามารถกระทำได้หรือไม่ เรามาดูรายละเอียดในการตอบข้อหารือในประเด็นต่างๆนี้กันนะครับ โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้มีหนังสือตอบข้อหารือนะครับ เป็นหนังสือที่มท 0804.3/17137 ลงวันที่ 18 กันยายน 2556 เรื่องขอหารือเกี่ยวกับการดำเนินการก่อสร้างในพื้นที่และทรัพย์สินของส่วนราชการอื่น ซึ่งไม่ได้เป็นทรัพย์สินของท้องถิ่นนั่นเองนะครับ ซึ่งในรายละเอียดเนี่ยจังหวัดเพชรบูรณ์ เขาได้มีหนังสือไปถึงกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นหารือการดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล กรณีองค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง อำเภอเมืองเพชรบูรณ์เนี่ยเขาได้จัดทำข้อบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปี 2556 โดยมีหลายโครงการเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของส่วนราชการอื่น เช่น ในพื้นที่ของกองพลทหารม้าที่ 1 ค่ายพ่อขุนผาเมือง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ โรงเรียนอนุบาลเมืองเพชรบูรณ์ กองร้อยอาสารักษาดินแดนจังหวัดเพชรบูรณ์ กองบัญชาการตำรวจภูธรเพชรบูรณ์ และวัด ซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลสะเดียง โครงการในลักษณะดังกล่าวนี้เนี่ยสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินภูมิภาคที่ 10 จังหวัดพิษณุโลกเนี่ยเขาได้มีการเคยทักท้วง นะครับว่า เป็นการปฏิบัตินอกเหนืออำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบล เพราะฉะนั้นเนี่ย จังหวัดเพชรบูรณ์จึงขอหารือ นะครับใน การดำเนินการดังกล่าวเนี่ย ทำได้หรือไม่นะครับ ทีนี้กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นเนี่ยเขาได้ ตอบข้อหารือนะครับว่า ในประเด็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องเนี่ยตามพระราชบัญญัติสภาตำบล และองค์การบริหารส่วนตำบล ในมาตรา 67 นั้นกำหนดถึงอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลต้องทำในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลเอาไว้ตามวงเล็บ1ก็คือ มีหน้าที่ต้องทำในการจัดให้มีการบำรุงรักษาทางน้ำทางบก พระราชบัญญัติกำหนดแผนขั้นตอนกระจายอำนาจให้กับท้องถิ่นมาตรา 16 กำหนดให้เทศบาลเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนตำบลมีหน้าที่ในการจัดระบบการบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง ยกตัวอย่างเช่น วงเล็บ 2 การจัดให้มี และบำรุงรักษาทางบกทางน้ำ ทางระบายน้ำ การดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนตำบลดังกล่าว เช่นการก่อสร้างถนนเพื่อใช้ในการสัญจร จะต้องกระทำในลักษณะที่ เป็นการบริการสาธารณะเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่นของตนเอง มิใช่ให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้ใช้ประโยชน์เป็นการเฉพาะ สำหรับที่ดินที่จะใช้ในการก่อสร้างถนนนั้นเนี่ย อาจจะเป็นที่ดินที่อยู่ในความครอบครองขององค์การบริหารส่วนตำบล หรือ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลมีกรรมสิทธิ์อยู่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นที่ดินอื่นก็ได้เช่นที่ราชพัสดุ ที่ดินของหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ โดยองค์การบริหารส่วนตำบลจะต้องได้รับอนุญาตให้ใช้หรือดำเนินการใดๆในที่ดินดังกล่าว โดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว และก็ได้คำนึงถึงความคุ้มค่า นะครับเช่นเป็นต้นว่า ระยะเวลาที่ได้รับอนุญาตให้ใช้ งบประมาณและประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับ เพื่อให้การใช้งบประมาณดังกล่าวนั้นเกิดความคุ้มค่า ดังนั้นกรณีที่องค์การบริหารส่วนตำบลมีความจำเป็นที่ จะต้องดำเนินการตามอำนาจหน้าที่เช่นมีความจำเป็นจะต้องก่อสร้างถนน ในที่ดินที่อยู่ในความรับผิดชอบของกองพลทหารม้าที่1ค่ายพ่อขุนผาเมืองดังกล่าวเนี่ย หากได้กระทำไปโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อใช้เป็นเส้นทางสัญจรของประชาชนในท้องถิ่น อันเป็นการบริการสาธารณะแก่ประชาชนโดยทั่วไป เช่นนี้เนี่ยก็สามารถกระทำได้นะครับ โดยต้องได้รับอนุญาตให้ใช้ที่ดินโดยชอบด้วยกฎหมาย มิใช่ไปสร้างถนนในที่ดินของหน่วยงานนั้น เพื่อประโยชน์ในการใช้งานของหน่วยงานนั้นเองเป็นต้นว่าการสร้างถนนในที่ดินอยู่ในความครอบครองของหน่วยงานทหาร เพื่อใช้ประโยชน์ของทางราชการทหาร โดยมิได้ใช้ประโยชน์ เพื่อเป็นถนนหรือเส้นทางสัญจรสำหรับประชาชนในท้องถิ่นโดยทั่วไป เพราะกรณีเช่นนี้หน่วยงานนั้นๆต้องดำเนินการจัดทำเพื่อใช้ประโยชน์ตามอำนาจหน้าที่ของตนเองนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย สามารถกระทำได้นะครับการที่จะไปดำเนินการก่อสร้างถนนในพื้นที่ของส่วนราชการอื่นนะครับ แต่ว่าจะต้องได้รับอนุญาตให้ดำเนินการจะต้องคำนึงถึงความคุ้มค่าและจะต้องเป็นไปเพื่อให้บริการสาธารณะกับประชาชน นะครับ